สวัสดีทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ อัปเดตข่าวสารนะครับ วันนี้วันพุธที่ 6 พฤษภาคม 2563 ก็มีหลากหลายเรื่องราวมาฝากกันนะครับ ทั้งเรื่องของการความเคลื่อนไหวความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ของบาร์เซโลนานะครับ หลังจากที่มีการยืนยันว่าภายในสัปดาห์นี้ ทุกๆสโมสรในลาลีกาสเปนเนี่ยจะกลับมาฝึกซ้อมนะแล้วก็มีโอกาสจะกลับมาเตะกันต่อนะครับก็มีการแถลงการยืนยันจากทางสโมสร แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างดุเดือดในโลกโซเชียลนะครับ ก็คือประเด็นบทสัมภาษณ์ของติโบ กูร์กตัวส์ผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริด นะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ เรื่องราวของการคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้นะเกี่ยวกับการกลับมาแข่งขันกันต่อ แล้วก็มีการพูด เหน็บบาร์เซโลนาด้วยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ โอ้โห นี่กูร์กตัวคือเขาเป็นนักเตะที่เก่งนะ แต่เวลาให้สัมภาษณ์อะไรเนี่ยเขาเหมือนกับวิธีการ กรองคำพูดของเขาเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็มีการตอบโต้กับกิเก้เซเตียนด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อน เว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดณเวลานี้นะครับ ใครที่สนใจอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับ ก็เชิญคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เป็น LINE แอดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าครับ ขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับ ใช้ดีมากนะ ผมก็ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็สั่งซื้อได้ทางแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง LINE แอด CTH 123 หมายเลขโทรศัพท์ 02 984 1812 ต่อ 3 นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยอ่ะ มาลุยข่าวของเรากันเลย นะครับ เอาเรื่องแรกก่อนแถลงการจากสโมสรเมื่อวานที่ผ่านมาครับ ก็ระบุบอกว่านักเตะทีมชุดใหญ่จะกลับมาที่สนามคูตัสเอสปอร์ติบานะครับ สนามซ้อมของบาร์ซ่าในวันนี้ครับ วันพุธตามเวลาท้องถิ่นนะ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ตอนนี้ 9 โมงเช้านะครับ ที่บาร์เซโลนาเนี่ยคือตี 4นะ อีกสักประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะ ช่วงประมาณ 10 โมง 11 โมงเนี่ย นักเตะน่าจะทยอยเดินทางมาที่สนามซ้อมแล้วคิดว่าพวกบรรดา นักข่าวเนี่ย นะครับ น่าจะไป รอกันอยู่ที่หน้าสนามเพื่อถ่ายภาพ นะนักเตะ เพราะว่าไม่ได้เห็นกันมานานมาก ไม่ได้เจอกันมานานมาก ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย นะมี ความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับวันนี้ช่วงบ่ายๆตามเวลาบ้านเราเนี่ยเราน่าจะได้เห็นภาพของพวกนักเตะนะครับแถลงการบอกต่อบอกว่าวันนี้เนี่ยนักเตะจะมีการเข้าทดสอบทางการแพทย์กับผู้เชี่ยวชาญของสโมสรนะครับก่อนเริ่มต้นทำการฝึกซ้อมเป็นรายบุคคลในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ลาลีกาได้ไฟเขียวอนุญาตให้แต่ละสโมสรเนี่ยจัดการทำการตรวจสอบนะสภาพร่างกายของนักเตะว่ามีใครที่สุ่มเสี่ยงต่อการติด COVID-19 หรือเปล่านะเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะในวันนี้ ทีมแพทย์จะมีการรับประกันนะตรวจรับประกันทางสุขภาพของนักเตะทุกคนภายในทีมอันนี้เป็นการแถลงการยืนยัน Official จากสโมสรบาร์เซโลนานะครับส่วนคำถามจะกลับมาเตะกันได้เมื่อไหร่ก็ตอนนี้เบื้องต้นนะครับน่าจะสักประมาณกลางเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้านะครับอดทนกันอีกนิดนึงประมาณเดือนหน่อยๆถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยจะกลับมานะในเดือนมิถุนายนช่วงกลางๆเดือนนะครับโดยการเรียกมา เข้ารับการทดสอบตรวจร่างกายในวันนี้นะครับเซเตียนมีการเรียกนักเตะ นะเยาวชนนะครับจากบาร์เซโลนาเบ มาตรวจร่างกายพร้อมกับนักเตะทีมชุดใหญ่ 6 คน ประกอบไปด้วยอินากี้เปนย่าครับโรนัลอาราโค ริกกี้ปุชมอนชูอันซูฟาติแล้วก็อเล็กซ์โกยาโดสื่ออย่าง RAC1 นะครับคาดการว่า 6 คนนี้ น่าจะมีส่วนร่วมกับการแข่งขันในช่วงที่เหลือของฤดูกาลถ้ากลับมาเตะกันต่ออีก 11 นัด นะครับ 6 คนนี้น่าจะได้รับโอกาสสอดแทรกเพราะ เมื่อวานมีการเปิดเผยจาก ทีมแพทย์ ของทางสเปนนะครับเขาบอกว่า กลับมาเตะกันครั้งนี้มันมีความเสี่ยงที่นักเตะจะได้รับบาดเจ็บเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แต่ละคนก็มีโปรแกรมฝึกซ้อมทางบ้านตามปกตินะครับแต่ว่าการซ้อมคนเดียวอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะแตกต่างกับการซ้อมกับทีมนะครับต่างจากการซ้อมรวมกันดังนั้นมันมีความเสี่ยง ที่นักเตะแต่ละคนจะได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาหรือว่าแฮมสตริงแล้วก็ข้อเท้าจุดนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเซเตียนทราบเรื่องนี้ดีครับเขาก็เลยเรียกบรรดาดาวรุ่งเนี่ยมา standby เอาไว้ก่อนในกรณีที่นักเตะทีมชุดใหญ่บาดเจ็บจนไม่สามารถลงสนามได้เขาก็จะส่งพวกบรรดาดาวรุ่งลงนะครับส่วนอุสมานเดมเบเล่ครับ สถานีวิทยุกาเดนาเซรายงานว่าเดมเบเล่จะไม่ได้เดินทางมา ที่สนามในวันนี้นะครับเนื่องจากเขาไม่ได้ลงทะเบียนกับทางลาลีกาสเปนแล้วนะก็คือเอาชื่อของตัวเองจากการลงทะเบียนเป็นนักเตะของบาร์ซ่าเนี่ยออกไปเพื่อให้บาร์ซ่าได้ลงทะเบียนมาร์ตินเบรธเวท ในช่วงตอนเดือนมกราคมนะครับจากการที่เซ็นสัญญามาโดยใช้เงื่อนไขซื้อนักเตะฉุกเฉินนะเท่ากับว่าโควต้าสล็อตของเดมเบเล่เนี่ยมันไม่มีแล้วหมายความว่ายังไงนะหมายความว่าในซีซั่นนี้ช่วงที่เหลือต่อให้เดมเบเล่ฟิตสมบูรณ์แล้วเจ้าตัวก็จะไม่สามารถลงสนามให้กับบาร์ซ่าได้แน่นอนนะครับเนื่องจากโดนถอดชื่อออกไปแล้วนะก็รอไปเจอกันใหม่ในซีซั่นหน้าเลยสำหรับเดมเบเล่ นะครับอ่ะก็ รอติดตามดูนะผมอยากจะเห็นภาพนักเตะแล้วเหลือเกินนะครับในช่วงบ่ายๆน่าจะมีภาพหลุดออกมาเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ทางหน้าแฟนเพจขวัญลามาเซียแล้วกันก็เข้าไปติดตามกันเอาไว้นะครับอ่ะจากนั้นครับมาดูบทสัมภาษณ์ของติโบกูตัวผู้รักษาประตูเรอัลมาดริดดีกว่าทำไมผมถึงบอกว่าเขา เก่งแต่เวลาเขากลั่นกรอง วิธีการพูดเนี่ยเขาเลือกใช้ประโยคเลือกใช้คำที่มันเป็นการแบบเหมือนกับก็ดูถูกดูแคลน นะฝั่งตรงข้าม นะครับก็ผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับ ถ้าเกิดว่าลาลิก้าสเปนกลับมาเตะกันต่อไม่ได้ นะแล้วถ้าหากมีการยกแชมป์ให้บาร์เซโลนาเนี่ยคุณคิดเห็นอย่างไรนะครับกูตัวบอกว่า มันไม่แฟร์ครับมันไม่ยุติธรรมถ้าเกิดว่าบาร์เซโลนาจะได้แชมป์นะพูดถึงประโยคนี้ก็เข้าใจได้ นะครับมันไม่ยุติธรรมเนื่องจากบาร์ซ่าเนี่ยนำมาดริดอยู่แค่2คะแนนบาร์ซ่ามี58มาดริดมี56แต่ประโยคที่กูตัวพูดต่อมาครับ มันไม่ยุติธรรมถ้าจะยกแชมป์ให้กับบาร์เซโลนาเพราะว่าเรา เรอัลมาดริดเนี่ยเกมแรกที่คัมนูเราบุกไปเสมอ นะแถม เกมที่2พวกเราเนี่ยยังเอาชนะพวกเขาได้นั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเราเนี่ยเป็นทีมที่ดีกว่าบาร์เซโลนา นะครับตอนนี้เราตามหลังบาร์ซ่าอยู่แค่2คะแนนเท่านั้นดังนั้นมันจะดูโหดร้ายเกินไปถ้าฤดูกาลนี้ถูกยกเลิกแล้วทางฝ่ายจัดการแข่งขันตัดสินใจยกแชมป์ให้บาร์เซโลนามันจะทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม ที่อังกฤษเนี่ยลิเวอร์พูล นะ มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้มันมีความแตกต่างเนื่องจากลิเวอร์พูลมีแต้มนำห่างจากอันดับ2เนี่ยอยู่พอสมควร นะผมต้องการแข่งให้จบในฤดูกาลนี้ในอีก11นัดที่เหลือ มันยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินแชมป์ว่าใครจะได้ไป นะครับคือประโยคนี้ครับ เขาบอกว่า เกมแรกเราเสมอ เกมที่2เราชนะบาร์ซ่าได้มันแสดงให้เห็นว่าเราดีกว่าพวกเขาคือประโยคนี้ จะบอกว่า มันไม่ถูกต้องคือคุณชนะบาร์ซ่าได้คุณเสมอบาร์ซ่าได้แต่คุณไปเสียแต้มแบบโง่ๆให้กับทีมที่คุณไม่ควรจะแพ้ มันทำให้คุณแต้มตามหลังบาร์ซ่า คุณจะมาพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องคือผมเข้าใจสิ่งที่กูร์กตัวต้องการจะสื่อว่ามันห่างแค่2คะแนนเองถ้าจะตัดสินโดยการยกแชมป์ให้บาร์ซ่ามันไม่ยุติธรรมอันนี้เข้าใจนะครับแต่คุณไม่เห็นต้องพูดมันเหน็บแนมบาร์ซ่าเลยว่าเฮ้ยทีมเราดีกว่าบาร์ซ่านะคือเนี่ยครับนี่แหละคือติโบ กูร์กตัวสทำไมแฟนเชลซีถึงเกลียดเพราะว่าเวลาเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาสุดโต่งเกินไป นะแฟนมาดริดอาจจะเฮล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 เห็นด้วยกับบทสัมภาษณ์ของกูร์กตัวแต่ผมบอกว่าผมจะบอกเลยว่าให้ไปดูในโลกโซเชียล นะโอ้โหโดนแฟนบอลด่ายับทั้งแฟนบอลมาดริดเองหลายคนก็ออกมาด่าว่าเฮ้ยไม่ควรจะพูดแบบนั้นนะก็แค่บอกว่าแต้มมันตามมันอยู่แค่2คะแนน นะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เอาไปถามกิเก้เซเตียน นะบอกว่าเซเตียนเนี่ยกูร์กตัวเขาพูดแบบนี้เมื่อวานเขามีบทสัมภาษณ์พิเศษของเซเตียนลงในYouTube Official ของสโมสรนะครับสัมภาษณ์โดย ผู้สื่อข่าว2คน นะร่วมกับเอเดอร์ซาราเบียนะครับมือขวาของเซเตียนนะสัมภาษณ์คู่กันทาง video conference นะผู้สื่อข่าวก็ถามเนี่ยเซเตียนกูร์กตัวพูดมาแบบนี้ นะคุณคิดเห็นอย่างไรเซเตียนตอบดีมากนะครับเซเตียนบอกว่ามันก็เป็นความรู้สึก ธรรมดาเป็นเรื่องปกติอ่ะ นะถ้าเกิดว่านักเตะมาดริดจะรู้สึกแบบนั้นเนื่องจากตอนนี้ แต้มมันห่างกันแค่2คะแนนเองความต้องการของเราทุกคนเนี่ยแน่นอนคือการกลับมาเตะกันได้ ตามปกติให้จบฤดูกาลเช่นเดียวกับในรายการ UEFA Champions League เนี่ยพวกเราทุกคนก็พยายามฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่นะซ้อมกันอยู่ที่บ้านเพื่อจะให้กลับมาเตะกันต่อให้ได้ นะครับเราทุกคน นะพยายาม นะครับ พยายามให้ สภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยพร้อมต่อการกลับมาลงสนามอย่างดีที่สุดผมไม่ต้องการคว้าแชมป์ด้วยวิธีการตัดจบ เซเตียนพูดแบบนี้นะผมไม่ต้องการคว้าแชมป์ด้วยวิธีการอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับผมอยากจะแข่งให้จบแล้วแสดงให้ทุกคนเห็นว่าบาร์เซโลนาคู่ควรต่อการคว้าแชมป์ โอ้โหชอบบทสัมภาษณ์เซเตียนเหลือเกิน นะครับก็เป็นอันยืนยันชัดเจนว่า เราก็ไม่ชอบวิธีการแบบนี้เหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆบาร์ซ่าหลายๆคนก็อยากจะแข่งให้จบ นะครับแม้สุดท้ายปลายทางมันจะเป็นยังไงก็ตามนะอยากจะแข่งให้จบ นะครับ ก็นี้คือตารางคะแนนนะ58สำหรับบาร์ซ่าแล้วก็56ของเรอัลมาดริด นะครับติดตามดูกันต่อถ้า ทราบเมื่อไหร่ว่าฟุตบอลลาลีกาจะกลับมาเตะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบทันทีนะครับ มาดูวันนี้ดีกว่าทางมุนโดเดปอร์ติโบครับเขาจัดทีมนักเตะที่บาร์เซโลนาปล่อยยืมในฤดูกาลนี้นะครับ จัดได้ครบ 11 ตำแหน่งเลยนี่นะครับโอ้โหมีใครบ้างเนี่ยคือมันเท่ากับว่าแสดงเห็นว่านักบาร์ซ่าเนี่ยปล่อยยืมนักเตะ เยอะเหมือนกัน นะ ไม่มีผู้รักษาประตูนะครับ <laughs> นายด่านไม่ได้ปล่อย นะมีแต่ผู้เล่นเอาฟิลนะครับแบ็คขวามูซาวาเก้คู่เซนเตอร์โอริโอบูสเกต นะวาเก้เนี่ยปล่อยไปให้กับนีสโอริโอบูสเกตไปเล่นที่ทเวนเต้นะครับชองแกโตดีโบไปชาวเก้04แบ็คซ้ายมิรันดา กับชาวเก้04แล้วก็คูคูเลนย่าไปเคตาเฟ่มิดฟิลด์3ตัวครับมาติอุสเฟนันเดสนะไปบายาโดลิด นะครับอาเลนย่าไปเรอัลเบติสฟิลิเป้คูตินโญ่ไปบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็3แนวรุกกับฟรานซิสโกตินเซาก็ให้บราก้ายืมใช้งานจนจบซีซั่นนะครับ เปรดี้ครับไปอยู่กับลาสปาลมัสแล้วก็ราฟินยาไปเซลตาบิโกจัดครบพอดีเลยครับผู้เล่นเอาฟิลนะแล้วสถานการณ์ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงทีละคนเลยเพราะว่าเนี่ยมุนโดเขียนเอาไว้อย่างละเอียดเลยครับเจาะลึกรายบุคคลว่า ฤดูกาลหน้าเนี่ยแต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับ เอาที่ มูซาวาเก้ก่อนคนแรกนะครับเมื่อวานนี้มีการแถลงการยืนยันจากทางนีส นะว่าพวกเขาจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดมูซาวาเก้จากบาร์เซโลนาด้วยราคา 10.5 ล้านยูโรนะครับเนื่องจากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 ทำให้สโมสรไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าตัวตรงส่วนนี้ นะครับคำแถลงการของนีสก็บอกว่าสโมสรเนี่ยต้องขอขอบคุณวาเก้นะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากับการลงรับใช้เลดแบล็กคือฉายาของพวกเขาแล้วก็ อวยพรให้มูซาวาเก้พบเจอแต่สิ่งดีๆในอาชีพการค้าแข่งนะครับไปอยู่กับนีสเนี่ยลงเล่นไปทั้งหมด197นาที นะ5เกมนะครับทำได้2แอสซิสต์ สำหรับวาเก้ นะทิศทางหลังจากนี้บาร์ซ่าก็น่าจะปล่อยยืมต่ออีกอย่างน้อย1ฤดูกาล นะครับคู่เซนเตอร์โอริโอบุสเกต นะคนนี้มุนโดบอกว่านักเตะเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากจะ ไปร่วมทีม pre-season กับบาร์ซ่าเพราะว่าอยากอย่างน้อยเนี่ยขอใช้ช่วง pre-season ในการพิสูจน์ตัวเองได้ไหมว่าดีพอที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ นะครับหลังจากที่ไปอยู่กับเทวนเต้มา1ฤดูกาลแต่ว่ามุนโดบอกว่านักเตะก็น่าจะถูกปล่อยยืมต่อ ชงแกลโตดิโบครับบาร์ซ่าพิจารณา รับข้อเสนอจากทุกสโมสรนะครับพร้อมปล่อยตัว นะมิรันดาก็เช่นเดียวกันพร้อมขาย นะครับมาร์คคูคูเรย่าตอนแรกผมนึกว่า บาร์ซ่าขายขาดไปให้กับ เกตาเฟ่แล้วแต่ตอนนี้ยังนะครับ คือเคตาเฟ่เนี่ย เขามีเงื่อนออปชั่นซื้อขาด6ล้านยูโรแล้วก็คิดว่าน่าจะซื้อแหละนะแล้วก็ในอนาคตถ้าเคตาเฟ่ขายเนี่ยบาร์ซ่าจะได้ส่วนแบ่งจากค่าตัวของคูคูเรนย่า 40% ด้วย นะครับก็คิดว่าน่าจะเซ็นสัญญาถาวรกับเคตาเฟ่ มิดฟิลด์3คนครับมาติอุส เฟร์นันเดสไปอยู่กับบายาโดลิดแต่ว่ายังไม่ได้ลงสนามเลยติดเรื่องของ Work Permit ก็น่าจะปล่อยให้บายาโดลิดใช้งานอีก1ซีซั่นนะครับอาเลนยากับเรอัลเบติสอันนี้ดึงตัวกลับมาเนื่องจากไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับฟิลิเป้คูตินโญ่กับบาเยิร์นมิวนิกสถานการณ์ตอนนี้ใช้คำว่า อยู่บนอากาศเลยยังไม่สามารถ ยืนยันได้ชัดเจนว่าจะเอายังไงถ้าไม่มีสโมสรไหนจ่ายตามค่าตัวที่บาร์ซ่าเรียกร้องก็อาจจะเก็บไว้ใช้งานในฤดูกาลหน้า นะครับฟรานซิสโกตินซาวก็อย่างที่บอกไปว่า จะมีชื่ออยู่กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้านะครับจะไม่ถูกขายหรือถูกปล่อยยืม นะลาฟินยาก็น่าจะปล่อยให้กับเซลตาบิโกนะครับแล้วก็เปรี่ครับหลายคนยังไม่รู้จักนักเตะคนนี้นะเป็นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับซึ่ง เขาบอกว่านี่คือเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลสเปนเลยบาร์ซ่าซื้อมาจากลาสปอมาสแล้วก็ปล่อยยืมต่อก็คิดว่าฤดูกาลนี้น่าจะเป็นแบบเดิมนะครับก็คือปล่อยให้ลาสปอมาสเนี่ยใช้งานต่อไปอีก1ฤดูกาล นะนี่คือสถานการณ์ของ11ผู้เล่นตัวยืมของบาร์ซ่านะครับก็ค่อนข้างละเอียดชัดเจนเลย นะก็ติดตามดูกันต่อ นะครับฟิลิเป้คูตินโญ่มีอัปเดตนิดนึงจากทาง มาก้านะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ด นะสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตำแหน่งเจ้าของสโมสรนะจะเป็นกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาเทคโอเวอร์นะของเจ้าชายบินซาลมานทีนี้เนี่ยมาก้าบอกว่าถ้าเกิดนิวคาสเซิลแต่งตั้งโปเชติโน่เข้าไปเป็นผู้จัดการทีม ก็มีโอกาสที่นิวคาสเซิลจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวคูตินโญ่นะครับเขาบอกว่าโปเชติโน่คือตัวแปรสำคัญเลย เกี่ยวกับดีลนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปคุมนิวคาสเซิลจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหันมาคว้าตัวคูตินโญ่ นะครับราคาที่บาร์ซ่าตั้งไว้ก็ประมาณ 80-90 ล้านยูโร นะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อเพราะว่า2คนนี้เคยอยู่ด้วยกันที่เอสปันยอนนะเมื่อนานมาแล้วครับ เคยอยู่ด้วยกันที่เอสปันยอน นะครับเคยเล่นด้วยกันอยู่ นะอ่ะโอเค นะครับมาปิดท้ายเรื่องของชื่อสนามตอนนี้เนี่ยอย่างที่นำเสนอไปว่าบาร์ซ่าเปิดรับการประมูล นะ จากภาคธุรกิจนะครับเชิงพาณิชย์ในการเข้ามาเป็นเจ้าของ ชื่อสนามคัมป์นู นะครับโดยจะยังคงเก็บชื่อคัมป์นูเอาไว้นะสมมติร้านแม่ผมเนี่ยเข้าไปเทคโอเวอร์ก็จะเป็นข้าวแกงแม่พรคัมป์นู ประมาณนั้น นะครับ จะเก็บชื่อคัมป์นูเอาไว้นะทีเนี้ยเมื่อวานรองประธาน นะของบาร์เซโลนานะครับชื่อว่าคาโดเนอร์เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับ ESPN เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่คิดไว้ว่าจะขายแค่ปีเดียวแต่พอดูสถานการณ์ของโควิดแล้วเนี่ย อาจจะตัดสินใจขาย นะ สิทธิ์ตั้งชื่อสนามยาว 25 ปีเลยครับ จาก 1 ปีนะ จะเปลี่ยนเป็น 25 ปีเลยเพราะว่ามันทำให้ได้เงินเยอะกว่า โอ้นี่จะเป็นการพลิกโฉมประวัติศาสตร์ของบาร์ซ่าเลยนะจากเดิมที่ ใช้คัมป์นูมาตลอดตั้งแต่สร้างเสร็จนะครับไม่เคยมีการเปิดรับ ให้เข้ามาตั้งชื่อส่วน บริษัท Swiss X ของ ไมค์ไทสันนะครับที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการค้ากัญชาเนี่ยบาร์ซ่าปฏิเสธไปแล้วนะครับเพราะว่ามันทำให้ภาพลักษณ์ดูไม่ดี นะเห็นหลายเพจยังเอาข่าวไปเล่นอยู่เลยนะครับปฏิเสธเป็นเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ย มันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงนะครับบาร์ซ่าก็เลยต้องใช้เวลาในการกลั่นกรองนะผู้ที่จะเข้ามาซื้อสิทธิ์พอสมควรนะก็เดี๋ยวรอดูผลสรุปนะครับว่าสุดท้าย คัมป์นูจะกลายเป็นชื่อของสนามอะไร นะครับอ่ะโอเคนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้ครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะ Channel ขวัญลามาเซียด้วยนะครับรวมถึงกดแชร์คลิปวิดีโอข่าวตัวนี้ด้วยนะพี่ๆน้องๆเราจะได้เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ FIFA Online 4 เมื่อวานนี้ผมลอง จำลอง นะจำลองทีมบาร์เซโลนาถ้าได้ เควินเดอบรอยมาร่วมทีมนี่นะครับตอนนี้คนดู 3,000 กว่าคนแล้วก็ฝากเข้าไปรับชมรับฟังกันด้วยนะครับสนุกมากเมื่อวานเล่นไม่แพ้เลยนะฝีมือพัฒนาขึ้นพอสมควรนะครับอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ